เข้าใจว่า อาชีพเขียนการ์ตูนล้อการเมืองเนี่ยมันมาถึงช่วงสุดท้ายของมันแล้ว แต่ มันไม่ตายซะเลยทีเดียว มันต้องปรับตัวไปตามยุคสมัยนะ ตาม ความก้าวหน้าเทคโนโลยี เพราะฉะนั้นเนี่ย ผมเคยทำอยู่ช่วงหนึ่งนะเคยมี ช่องสามไม่เขียนการ์ตูนล้อการเมือง สั้นๆ2 นาทีช่วงหลังข่าวก็ทำอยู่หลายปีนะ มันมีปัญหาว่าการเขียนการ์ตูนแล้วเป็นแอนิเมชันเนี่ย มันใช้เวลามาก2 นาทีเนี่ยโอ้ผมต้องระดมเด็กเขียนทั้งคืน นะแล้ว วาระเดียวกันมันก็อย่างที่ว่ามันจำกัดด้วยเวลาในไกลเวลา คือคุณเขียนออกทีวีเนี่ย ทีวีคุณไม่สามารถส่งเหมือนหนังสือพิมพ์ส่งวันละชิ้นวันละชิ้นไม่ได้ทีวีเขาจะให้คนส่งทีหนึ่ง10 ชิ้น เพื่อสต็อกไว้เพราะว่าบางชิ้นเนี่ยมันออกอากาศไม่ได้ เพราะเงื่อนไขมันจำกัดทางการเมืองอะนะ ไปถึงเขาบอกให้แรงไปเอาออกแรงไปเอาออก เพราะคุณส่งไป10 ชิ้นอาจจะเหลือ 5-6 ชิ้น แล้ว10 ชิ้นเนี่ยมันต้องเข้าคิวออก พอถึงวันที่ออกอากาศเนี่ยนะ มันล้าสมัยแล้วมันจืดแล้วอะ เพราะตอนนั้นเขียนมีปัญหามากเลยคุณเขียนชิ้นที่10เนี่ยไปออกอากาศชิ้นที่10อีก10 วันเหตุการณ์มันผ่านไปแล้ว เขากำลังฮือฮากับเรื่องใหม่แล้ว เพราะฉะนั้นมันไม่ work ใน การ์ตูนแอนิเมชันที่เขียนเนี่ยนะ เพราะต่อไปเนี่ยมันจะมีวิธีใหม่ก็คือว่า ต้องทำเป็น การ์ตูนหุ่น มีตัวละครประจำเหมือนผู้ใหญ่มาแต่เป็นหุ่น แล้วก็ต้องเชิดในวันนั้นเลย แล้วพากย์สดวันนั้นมันถึงจะทันเหตุการณ์ เนี่ยมันต้องปรับตัวลักษณะนี้ นะ เพราะฉะนั้น ถ้ายังจะ เป็นการ์ตูนล้อเลียนนะมันก็ต้องเนี่ยเป็นรูปแบบเลย ไม่ต้องมานั่งเขียน นะ ทำเป็นหุ่นแล้วโอเคเทคโนโลยีคอมพิวเตอร์อาจจะทำได้ทุกวัน แต่ว่าการ์ตูนล้อการเมืองเนี่ยมันแข่งกับเวลาทุกวันเลย ส่งล่วงหน้าไม่ได้ ขณะเขียนหนังสือพิมพ์เนี่ย ล่วงหน้ายังไม่ได้เลยเพราะว่าเหตุการณ์มันเปลี่ยนไปแล้วมีอยู่ปีหนึ่ง เลือกตั้งเสร็จผมก็สบายแล้วเลือกตั้งกว่าจะฟอร์มรัฐบาลได้นะ กว่าจะรู้ใครเป็นนายกนี่อีก 3-4 อาทิตย์เป็นอย่างน้อย เพราะพรรคการเมืองยังต่อรองกันอยู่เลยจะเอากระทรวงไหนตำแหน่งไหนอะไรเงี้ย ผมเขียนทิ้งไว้แล้วก็นัดกับเพื่อนขึ้นไปเที่ยวเชียงใหม่ ผมไปถึงแค่นครสวรรค์ เขาประกาศแล้วใครเป็นนายก แล้วก็ใครคุมกระทรวงอะไอ้ที่ผมเขียนไว้ มันล้าสมัยหมดแล้วอะแล้วกว่าจะตีพิมพ์อีกหลายวัน เพื่อนขึ้นเชียงใหม่ ผมต้องนั่งรถขับเข้ากรุงเทพมาแก้ใหม่หมดอะไรเงี้ย มันต้องทันกับเหตุการณ์เพราะต่อไปมันไม่ได้แล้ว